ชั่วโมง
5 ถึง 6 ชั่วโมง
ใช่ครับผมก็มาถึงก็รู้สึกดีใจนะครับเพราะว่าวันนี้ต้องบอกว่าอากาศร้อนมากๆก็ตอนแรกนึกว่าจะ
ค่ะ ใช่
ไม่มีใครมาดูซะแล้วนะฮะแต่ว่าต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ไม่หวั่นแม้อากาศร้อนนะครับก็มาเชียร์มาให้กำลังใจสิงโตขอเสียงให้ตัวเองหน่อยได้ไหม
อ่าฮะ นะ เอามีเลยมีเลยดังเอกดังเอกดังเอกโอ้โห
ขอบคุณจริงๆฮะ
ไหนขออนุญาตแฟนคลับเมื่อกี้น้องสิงโตบอกว่าแดดร้อนแบบนี้มีใครยอมแพ้จะไม่มามีป้ามีป้ามีป้า ไม่มี
ครับ
ชัดเจน
ขอบคุณมาก
นะคะพิเศษของเรานะคะกับงาน Baby My Double Milk Protein Plus นั่นเองอ่ะทักทายคุณผู้ชมเราถามนิดนึงดีกว่าตอนนี้ผลงานอัลบั้มเป็นไงบ้างคะสำหรับการตอบรับ
ครับผมก็ตอนนี้ก็มีอัลบั้มเดี่ยวก็ไม่ได้นะครับผมก็วางไปประมาณ
ค่ะ
ปลายปีที่ผ่านมานะครับผมก็ต่อเนื่องมาปีใหม่ก็ต้องบอกว่า
อืม ค่ะ
ได้รับผลตอบรับจากทุกๆคนดีมากๆนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่เป็นกำลังใจให้กับสิงโตตัวน้อยๆนะครับผมก็น่ารักจริงๆนะเพราะว่าเขาก็แบบว่าช่วยแบบว่า
จ้ะ ค่ะ สนับสนุนอุดหนุนเนาะ
สนับสนุนกัน กับอัลบั้มแรกขอบคุณจริงๆครับขอบคุณมาก
อ้า วไหนใครมีอัลบั้มของสิงโตแล้วกรี๊ดหน่อย โอ้โห
แล้วชอบกันหรือเปล่าครับ
โอ้โห อย่างนั้นเลยนะคะเอาเป็นว่านี่แหละนะคะสำหรับการมาถึงแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนอกจากอัลบั้มผลงานเพลงแล้วถามนิดนึงดีกว่ามีผลงานอื่นๆอีกไหม
ครับ ก็ตอนนี้ก็มีพรีเซนเตอร์ครับของ
ค่ะ
ตัวล่าสุดครับกับ Baby My The Milk Protein Plus นะครับผมซึ่งก็
นี่ ค่ะ
นะก็จะมีหนังโฆษณาแล้วก็จะได้มีชมกันต่อไปอีกด้วยนะครับผมแล้ว
เนาะ
ก็คือที่ผ่านมาก็ได้ไปเขาเรียกว่าไป meeting meet and greet กับพี่น้องในหลาย
ค่ะ
ๆ จังหวัดที่ผ่านมานะครับผม
ชาวของ Baby My Double Milk Protein Plus เขาให้น้องสิงโตร่วมทำกิจกรรมอะไรบ้าง
ครับผมก็คือหลังจากที่ มี หนังโฆษณานะครับผมแล้วเราก็ได้ไปพบกับพี่น้องในหลาย
ค่ะ
ๆ จังหวัดอย่างที่ได้บอกมาเมื่อสักครู่นี้นะครับผมแล้วก็ยังจะมีทริปไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นกันอีกด้วยประมาณกลางๆปีนะฮะ
อืม ค่ะ โอ้ ค่ะ
ผมก็ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมไปติดตามชมกับ Baby My ด้วยแล้วกันนะครับผม
นะไม่แน่อาจจะได้ไปกับน้องสิงโตได้ก็ได้ใช่ไหมใช่ไหม อ้าวแฟนคลับใครอยากไปกรี๊ด เอาเองเอาเอง
ไปด้วยกัน
ดังดีไหมคะเป็นไงบ้างคะแฟนคลับที่นี่น่ารักไหม
ครับ น่ารักมากๆครับผมว่าตอนแรกอย่างที่บอกครับอากาศร้อนแต่ว่าทุกๆคนก็มาให้กำลังใจน่ารักที่สุดแล้วฮะ
ค่ะ หนาแน่นมากหนาแน่นมากนะคะ
ครับผม ครับผม
ก็ติดตามกันมาอย่างใกล้ชิดเลยอ้าวแฟนคลับอย่างนั้นต้องรู้สิว่าอัลบั้มของน้องสิงโตชื่อว่า ไม่ได้ยินเลย นั้นถูกต้องก็ตัดติ่งหูซ้ายขวาแจกน้องเลยละกัน
ครับ <laughs> แต่ว่าตัดเราต้องพาผมส่งโรงพยาบาลด้วยนะฮะ
ใครอยากพาน้องสิงโตเข้าโรงพยาบาลบ้างจ๊ะเอาเกร
ขอพยาบาลส่วนตัวไปดูแลสักคนนะครับ
โอ้ ไหนใครอยากสมัครบ้างยกมือหน่อยเพียบเพียบเพียบ
โอเค ก็หยอดกันไป
นะตอนนี้เชื่อว่าหลายๆท่านอยากจะเข้ามาประชิดหนุ่มพรีเซนเตอร์ของเรามากขึ้นบอกว่าผิวนุ่มจริงหรือเปล่าหอมหอมจริงหรือเปล่าอ่ะตอนนี้เราจะมาร่วมสนุกเล่นเกมกับน้องสิงโตดีกว่าเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะเกมง่ายๆเพราะว่าน้องสิงโตเป็นพรีเซนเตอร์ฉะนั้นใครที่บอกว่าอยู่ใกล้ชิดน้องสิงโตจะต้องรู้แน่นอน
อือฮึ
ว่ากลิ่นของเบบี้มายเป็นยังไงอ้าวเกมของเราหาผู้โชคดี5ท่านดีกว่าเนาะกับการร่วมสนุกกับน้องสิงโตด้วยอ้าวไหนใครอยากจะร่วมสนุกกับน้องสิงโตยกมือโอ้โหให้น้องสิงโตเลือกดีกว่า
ฮะ
นะเราโยน5คนเอาอย่างนี้ใครกรี๊ดดังที่สุดเลือกมา5คนโอเคป่ะทั้งหมดเลยนะน้องสิงโตดูนะซ้ายขวาหน้าหลังเอากรี๊ด
ครับ โอเค ผมว่าเลือกยากนะครับอย่างนี้ <laughs> นะฮะ
อ้าวมาแล้วค่ะ
อ้าวมาแล้วครับมาแล้ว
มาแล้วค่ะหน่วยจราโดเอาตึกขึ้นหน้านิดนึงดีกว่าค่ะ
โอเค สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใครอีกใครอีกใครอีกหยิบเอายกไว้ยกไว้เจ้าหน้าที่หยิบมาเลย
สวัสดีครับ
เอากรีดไว้กรีดกรีดกรีดคนนี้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 มาเอาคนนี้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 มา รู้สึกจะครบแล้วนะคะ
ครับ
มาเลยค่ะทางนี้2ค่ะทางนี้อีก มาเลยค่ะมาเลย ด้านหน้าอีกสัก1ก้าวดีไหมคะ ใครอยากถ่ายรูปถ่ายรูปไป
สวัสดีครับ
ขออนุญาตทุกคน1ก้าวปฏิบัติเชิญค่ะ1ก้าวมาเลยค่ะน้องสิงโตเชิญเลยค่ะมาประชิดกันเลย
ครับ
สัมภาษณ์สดนิดนึงเป็นไงบ้างอยู่ใกล้พี่สิงโตแล้วรู้สึกว่าเขาหล่อกว่า <laughs> รู้สึกเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้น
เต้นชอบพี่เขาตรงไหนคะ
เออเกิด
โตไม่ดูเพลินเกินเอาคนนู้นบ้างขออนุญาตค่ะน้องอะไรคะชื่อเล่น
ครับ
ชอบพี่สิงโตตรงไหนคะ ทั้งหมดเลยค่ะโอ้ โลภ <laughs> เอาคนนี้บ้างน้องอะไรคะ ชอบพี่สิงโตไม่มองหน้าเขาเลยอ่ะชอบเขาตรงไหนคะ โอ้ ชอบพี่สิงโตพี่สิงโตขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
โอ้
อ๋อขอบคุณมาก
ย
ครับผม
เอาเป็นว่าเราจะมาเริ่มสนุกกันกติกาง่ายๆมีอยู่ว่าเอางี้ดีกว่าตั้งแถวดีกว่าเนาะอันนี้มันจะ
ครับ ได้แล้ว
อันนี้ซีกหนึ่งโอเคโอเคอันนี้ด้านหนึ่งนี้ด้านหนึ่งเรามีกันทั้งหมดกี่คนคะ1 2 3 4 5อ้าว
อ้าวลืม
อ๋อไม่ใช่เป็น